สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาทำ เมนูพื้นฐานของอาหารอิตาเลียนทั่วไปนะครับเราจะมาทำซอสซอสมะเขือเทศสำหรับ Pasta กันมาดูส่วนผสมกันเลยครับผมครับผมอย่างแรกนะครับเป็นมะเขือเทศนะครับผมใส่ ผมใช้แบบกระป๋องเพราะว่ามันจะได้มีน้ำมีมีรสชาติด้วยนะครับมะเขือเทศกระป๋องเราเอามาหั่นหั่นหยาบๆนะครับ หอมใหญ่ หอมใหญ่หั่นเต๋าเล็กนะครับอย่างเคยครับผมอย่างที่เคยบอกไว้แล้วนะเราหั่นเป็นเต๋าชิ้นเล็กๆเช่นเดียวกันกับแครอทนะครับหั่นพยายามให้ชิ้นมันเสมอกันนะครับเป็นชิ้นเล็กๆเวลาเอาไปผัดเนี่ยมันจะได้สุกง่ายมีน้ำมันมะกอกเกลือนะครับ ซอสมะเขือเทศเล็กน้อยนะครับมะเขือซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะครับมีกระเทียมสับนะครับแล้วก็มีใบกระวานหรือว่าเบลีฟนะครับผมเอาละเรามาดูวิธีกัน โอเคครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเราตั้งไฟให้ร้อนก่อนนะครับอย่างเช่นเคยแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปตอนนี้ผมรอ ผมรอให้มันร้อนแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม คือน้ำมันมะกอกกับน้ำมันพืชธรรมดาเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันนอกจากรสชาติและกลิ่นแล้วนะครับคือคือจุด จุดเดือดของเขาอะ หมายความว่าไงเนี่ยเอาเข้าใจง่ายๆก็คือน้ำมันมะกอกอะมันจะไหม้เร็วกว่าน้ำมันพืชยังไงคุณผู้ชมต้องระวังด้วยนะครับแล้วพอจะลงลงน้ำมันมะกอกแล้วพยายามหรี่ไฟ ผม ลงน้ำมันมะกอกลงมาแล้วนะครับ โอเค ควันมันเริ่มขึ้นเล็กน้อยแล้วตอนนี้ผมลง หอมใหญ่ลงไปเลยครับ ภาชนะที่เราเอามาใช้เนี่ยก็มีผลกับการทำอาหารของเราด้วยนะครับพยายามใช้ภาชนะที่ถนัดแล้วก็เหมาะสมกับอาหารแต่ละอย่างที่เราทำอย่างวันนี้เนี่ย ผมผมเลือกใช้ใช้หม้อทรงสูงหรือว่าภาษาฝรั่งเขาจะเรียกว่า saucepan คือจริงๆหน้าที่ของมันนะมันสำหรับทำซอสอยู่แล้วเพราะว่าเวลาเราคนเวลาเราผัดไปเนี่ย มันจะไม่กระชอกมันก็มันก็ช่วยให้เราทำอาหารได้อย่างอารมณ์ดีครับเพราะถ้าเกิดว่า โอ้โหผัดไปแล้วอาหารกระจายไปเนี่ยนะมันก็ไม่สนุกนะคุณผู้ชมก็หาภาชนะที่เหมาะกับตัวเองแล้วกันนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับผมใช้ไฟอ่อนผัดหอมนะครับให้มันนิ่มแล้วก็ คือถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปมันก็จะไหม้แล้วแล้วมันก็จะสุกไม่เท่ากันด้วย อย่างเคยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ที่ลองติดตามเทปเก่าๆของเราอย่างที่ผมได้เน้นย้ำนะครับเรื่องการผัดหอมเป็นเป็นสิ่งพื้นฐานที่สำคัญนะครับไม่ยากครับอาจจะดูแบบเอ๊ะมันมันดูจริงจังไปหรือเปล่าอะไรจริงๆแล้วก็เหมือนกับเราก็เอามาแชร์กันนะครับมัน ไม่มีอะไรยากเกินไปเรื่องในครัวเป็นเรื่องสนุก อยู่ที่ว่าเราเราอยากจะสนุกกับมันแค่ไหนนะครับก็ เอาให้ให้เหมาะกับตัวเราแล้วกัน โอเค หอมผมเริ่มนิ่มลงแล้วทีนี้เนี่ยพอมันเริ่มนิ่มเนี่ยผมจะใส่ใบกระวานของผมลงไปตั้งแต่ เริ่มเลยนะครับ ผมทิ้งใบกระวานลงมาแล้วผมใช้ใบเดียวพอ เพราะว่าจริงๆแล้วแต่คนชอบนะอยากให้หอมมากๆก็ ก็เยอะหน่อยก็ได้แต่ใบกระวานนะคุณผู้ชมเวลาเราเราเอาลงไปผัดเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาเลยแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ พอเสร็จแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมเอาออกนะครับเราจะไม่เสิร์ฟไปพร้อมกับอาหารเพราะว่ามัน มันเคี้ยวไม่ได้มันไม่ได้ทำสำหรับกินนะครับมันเอามาเอากลิ่นอย่างเดียว นี่ผมมีเทคนิคเคล็ดลับอย่างหนึ่งครับเวลาเราผัดหอมหรืออะไรก็ตามที่เราต้องการให้มันแบบได้ที่เร็วๆให้น้ำมันออกมาเร็วๆนะ เราลงเกลือไปนิดนึง ภาษาฝรั่งเขาเรียกพินช์ก็แล้วแต่หยิบมือครับ เเราใส่นิดเดียวครับเราไม่ได้เอารสชาติแต่เราเราเราจะใช้คุณสมบัติของเกลือในการให้ให้หอมเนี่ยมันคายน้ำออกมาพอมันคายน้ำออกมาเร็วเนี่ยมันก็จะนิ่มเร็วได้ที่เร็ว โอเคครับผมใส่กระเทียมลงไปนิดนึงกระเทียมนี่ต้องระวังนะครับเวลาใส่ลงไปแล้วเราต้องมั่นใจว่าเราเราจะไม่ ไม่ให้มันไปโดน น้ำมันโดนกระทะนานๆนะฮะให้ให้หอมมันเริ่มได้ที่ก่อนเพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้นานมันจะไหม้นะกระเทียมเอาแค่อืมพอมีกลิ่นหอมหอมมากครับตอนนี้ เสร็จแล้ว แครอทผมลงแครอท ประมาณหนึ่งส่วนใหญ่เวลาผมทำอาหารกินเองในครัวคุณผู้ชมผมจะประมาณแล้วส่วนใหญ่อย่างอย่างสูตรถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมลองเข้าไปดูนะครับผมผมก็จะไม่ไม่ fix สักเท่าไหร่ผมจะแบบประมาณเป็นสูตรมาตรฐานของแต่ละคน นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้มากก็ใส่เพิ่มอะไรอย่างนี้แต่ว่าพยายามอย่าให้มันผิดจากสูตรที่เราให้ไว้เยอะมากนักเพราะรสชาติมันจะเพี้ยนนะครับ แต่ว่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรไม่ผิดกติกา โอเคผมผัดแครอทต่อไปจะสังเกตนะฮะว่าขอบเนี่ย มันจะไหม้เร็วเพราะไฟมันจะร้อนแบบเพียวขึ้นมาฮะ พยายามเกลี่ยมันมารวมผัดให้มันคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อืม เบลีฟหรือว่าใบกระวานของเราเนี่ยมันเนี่ยเวลาไปผัดตั้งแต่แรกมันจะส่งกลิ่นหอมแบบให้อาหารเรามัน มันอบอวลด้วยกลิ่นของใบกระวานเลย โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้แครอทของเราเริ่มได้ที่แล้ว ผมจะลงซอสมะเขือเทศเข้มข้นลงไปครับ โอเค ลงไปแล้วคุณผู้ชมต้องระวังนะครับมัน มันไหม้ง่ายต้อง คนให้มันเข้ากัน อย่าให้มันแบบแช่อยู่กับความร้อนนานๆนะ โอเคตอนนี้ ผมคนให้มันเข้ากัน ประมาณหนึ่งละ แล้วต่อไปที่ผมจะลงก็คือพระเอกของงานครับ มะเขือเทศสับ พร้อมด้วยน้ำมะเขือเทศ นะครับ เราต้องการรสมะเขือเทศเข้มข้นดังนั้นอะไรที่เป็นมะเขือเทศนะฮะ มันรวมตัวกันในหม้อนี้คุณผู้ชมโอเคผมลงเลยนะครับ โอเค ทีนี้ผมเริ่มเร่งไฟ เพราะว่า เพราะว่ามันมันมีของที่เป็นของเหลวอยู่ในนี้พอสมควรละ คือที่ผมอธิบายอย่างเงี้ยคือว่าปกติถ้าเกิดว่าเรามีแต่ของแห้งๆอยู่ในอยู่ในบนอยู่บนเตาเนี่ยแล้วเราใช้ไฟแรงมันจะไหม้ยกเว้นเสียแต่เราจะต้องการแบบเจตนาให้มัน ให้มันค่อนข้างแรงนะฮะแต่ว่า โดยพื้นฐานแล้วคุณผู้ชมลองไปใช้ดูก็แล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่า เอ่อเราเราผัดแล้วเรากลัวไหม้เราก็ใช้ไฟอ่อนอย่าใช้ไฟแรงมาก ซอสมะเขือเทศตัวนี้เป็นซอสพื้นฐานครับดูเผินๆสำหรับคนที่เป็นแฟนอาหารอิตาเลียนอยู่แล้วอาจจะแบบเฮ้ยมันก็คล้ายๆโบโลเนสอ่ามันคล้ายกันมากครับแต่โบโลเนสมันจะมีเนื้อสับด้วยแล้วก็มันจะมี celery นะครับอลองกดเข้าไปเช็คดูก็ได้เพราะว่าเราก็จะมีวิธีการทำซอสโบโลเนสซึ่งเป็นเป็นซอสพื้นฐานอีกตัวหนึ่งนะครับในเว็บไซต์ของเราเช่นกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมหรี่มาใช้ไฟอ่อนเพราะเมื่อกี้มันเริ่มปุดๆแล้วนะครับที่เราใช้ไฟอ่อนเนี่ยเพราะเราต้องการให้มันนุ่มนะครับเราก็ให้ให้รสชาติมันซึมเข้าไปในเนื้อพอเราใช้ไฟอ่อนๆลุมๆมันจะค่อยๆเข้าไปนะครับเนื้อ ผักอะไรต่างๆมันก็จะ นิ่มนะครับให้รสชาติที่นุ่มนวลรสชาติ มันก็จะซึมเข้าไปได้ง่ายด้วยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยมันข้างนอกมันจะแข็งมันจะไหม้ <laughs> เรารสมันก็จะอยู่แค่ข้างนอกนะไม่ค่อยเข้าไปเท่าไหร่ยังไงก็ ลองดูครับลองดูลองเอาไปใช้ดูไม่ยากครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ ซอส มะเขือเทศของเราได้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับอย่างแรกที่ผมบอก เอา bay leaf ออกก่อนนะครับ ก่อนจะเสิร์ฟเอาละ โอ้โห มันรั่นมันรั่น เวลา เราทำอาหารที่มีพวกซอสมะเขือเทศหรืออะไรที่มันเป็นสีแบบแรงๆก็ระวังนิดนึงนะฮะมันจะเลอะเทะง่ายมาก นี่ผมเทลงมาเลยครับคุณผู้ชม ให้เห็นแครอทแครอทของเราตอนนี้นะครับมันจะไม่เละจนเกินไปมันจะได้ฟอร์มเคี้ยวไปมันจะมีกรึบนิดๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทำ อาหารจานอื่นต่อ ทำให้มันต้องเคี่ยวต่ออยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดว่ามันเละอยู่แล้วนะไปเคี่ยวมันจะแหลกเกินไปอ่ะผมให้คุณผู้ชมดู ซอสมะเขือเทศสำหรับพาสต้าของเรา เตรียมพร้อมนะครับผม